สวัสดีค่ะ มาพบกับอ้ออีกแล้วค่ะ เฟอร์สวยๆไม่ได้มีแค่ในห้าง แต่มีที่ Pretty and Win Furniture วันนี้นะคะจะพามารีวิวโต๊ะอาหารหน้าท็อปหินแท้ค่ะลูกค้า หน้าท็อปหินแท้ของเรารุ่นนี้นะคะ เรียกได้ว่าขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยของร้านเรา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหน วันนี้เราจะมารีวิวโต๊ะอาหารท็อปหินแท้กันค่ะลูกค้า รุ่นที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ชื่อรุ่นว่า Universe ค่ะ เป็นแบบ หก ที่นั่ง ขนาดหน้าโต๊ะกว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบลึกเข้าไปนะคะอยู่ที่ เก้าสิบ เซนค่ะ สูงจากพื้นเจ็ดสิบห้า เซน ตัวหน้าท็อปโต๊ะเรานะคะเป็นหินแท้ค่ะที่ปิดผิวทำลายเคลือบเรซินนะคะกันริ้วรอยค่ะนะคะทนต่อแรงกระแทกที่สำคัญเลยกันน้ำค่ะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเพียงนำผ้าชุบน้ำหมาดๆก็เช็ดได้ที่ตัวขาของโต๊ะนะคะเป็นสแตนเลสอย่างดีค่ะสีทองดีไซน์ทันสมัยสวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า โต๊ะของเรานะคะเป็นขนาดกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบแบบหกที่นั่งค่ะประกอบไปด้วยเก้าอี้หกตัวเก้าอี้เนี่ยนะคะห่อหุ้มด้วยหนัง พี ยู นะคะมีความหนานุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นง่ายระบายความร้อนได้ดีให้สัมผัสที่สบายไม่เหนียวเหนอะหนะตัวขาของเก้าอี้นะคะก็ทำจากเหล็กค่ะลูกค้าปลายขาเนี่ยเป็นสีทอง โต๊ะอาหาร Universe ของเรานะคะเป็นแบบ หก ที่นั่งค่ะเพราะเป็นหินแท้เลยนะคะแล้วก็เก้าอี้เนี่ยทำจากหนัง พี ยู ค่ะลูกค้าโดยรวมแล้วนะคะโต๊ะของเราสวยมากๆเลยค่ะรุ่น Universe ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นหากลูกค้านะคะต้องการชมสินค้าจริงค่ะมาดูได้เลยที่ร้านของเราค่ะร้าน Pretty and Win Furniture อยู่ตรงข้ามแมคโครบางบัวทองเปิดทุกๆวันเลยค่ะตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ